โอ้ย บ้าไม่รู้ว่าตัวเล็กครับผม
จับดี
โอ้เดี๋ยวขาดเดี๋ยวขาดเดี๋ยวขาด
เงียบกริบว่ะ เออ โอ้แต้มแรกมาแล้วครับเฮ้ยมาไวเฮ้ย
จุงกะเอาแม่บางปนกลุ่มเนี้ยครับสวัสดี เอฟ ซี แล้วก็พี่น้องทุกคนนะผมมาอยู่กับผจญภัยที่บ้านนอกอีกแล้วนะครับผมวันนี้พามาปักเบ็ดกับพรานมุมนะครับผม มาปักตอน สามทุ่มเนาะ
อืมสามทุ่ม
อ่ากว่ากว่าจะเสร็จภารกิจนู่นนี่นั่นดูแลลูกกว่าจะรอพรานมุมกินข้าวอะไรก็ สามทุ่มพอดีพี่น้องเกือบสามทุ่มเลยแหละมาใส่เบ็ดนะครับผมก็เพิ่งใส่เสร็จแล้ว ตะกี้นี่เองนะครับเพิ่งใส่เสร็จตะกี้นี่ได้ปลาแต้มหนึ่งแล้วครับผมเดินกลับก็ได้เจอแต้มหนึ่งนะครับผม โอ้ย อ่ะเดี๋ยวใครเห็นคลิปนี้นะครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะฮะแล้วก็อย่าลืมเพจเหมาผจญภัยที่บ้านนอกเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมก็สามารถเข้ามาพูดคุย ได้เปลี่ยนความรู้กันหรือว่าเข้ามาทักทายกันได้นะครับผมนะมีเหยื่ออะไรเด็ดหรือว่าใครชอบผจญภัยอะไรแบบไหนอยากโชว์ผลงาน ทักมาที่เหมาผจญภัยที่บ้านนอกนะครับผมมา
ครับ
นี่ขอ
ถ้าพานเมามาพานมุมก็ต้องมีกองไฟ
อ่า signature
<laughs> signature ต้องมีกองไฟต้องมีกองไฟครับต้องมี
signature ของพรานมุมก็คือต้องมีกองไฟนะครับผมไล่ยุงไล่อะไรนะครับ
เออเพราะว่ายุงกัดไม่ใช่ยุงกัดพานเมาทนได้แต่พานมุมทนไม่ได้ครับ
เออ ใช่ครับผม
<laughs> คัน
คันครับผมโอเค
โอเค
ยังไงขอพักผ่อนสักครึ่งชั่วโมง
ครับ
แล้วเราค่อยไปดูกันนะครับผมเรามาดูกันว่า
ตอนนี้ปวดปวดตีนแล้ว
ปวดตีน <laughs> ปวดเท้านะครับผมโอเคไป ขอพักสักแป๊บ
ครับ
เราใส่เหยื่อปลาหมอนะพี่น้อง น่าจะคันนี้เลยพี่น้อง โอ้ยเผยโฉมเลยครับ เหยื่อปลาหมอครับทีเด็ดเหยื่อปลาหมอฮะ อุ้ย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  เฮ้ยใส่ กำลังห้าวครับผม มาแล้วครับแต้มแรกครับ อือยังสนอมอ่ะ ปลดปลาเลยครับ โอเค ปลาปลดปลา กินไม่ลึกครับผม กินเหยื่อปลาหมอเล็กครับผม ช่วงนี้ก็มีปลาหมอให้ใส่อยู่บ้างครับ หมดชุดนี้น่าจะหมดแล้วพี่น้องเพราะฝนยังไม่ตกเลยครับ อ่ะแต้มแรกมาแล้วครับ มันมัน สนอมสนอม
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ผู้ชมดูก่อนว่า เหยื่อปลาหมอเหยื่อที่เด็ดนี่เกี่ยวเกี่ยวยังไง
เกี่ยวหลังอย่างนี้นะฮะ
อ
นี่เกี่ยวหลังแบบนี้
ืมเกี่ยวหลังไปนี้ฮะ
เดี๋ยวให้เขาให้เขาสะเทือนน้ำสะเทือนบกนะพี่น้อง ไม่ใช่ใส่ทั้งตัวใส่ทั้งตัวนี่เขาวิ่งเขาว่ายสนุกเลยครับ เนี่ย
มองไม่เห็นเลยครับ อ๋อให้เขา action
อ่าเดี๋ยวสักครู่ครับพันของเชือกยาวเกิน นี่ครับ
อ๋อเอาไฟฉายออกมา
อ่าเนี่ย
อ๋อให้ action แบบนี้
ใช่ใช่นี่แหละ
อ๋อ โอเค
เออประมาณนี้เลยครึ่งตัวครับ
ล่อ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 
ว่ายไปว่ายมา
โอเค ไปต่อ
ต่อครับ โอเคครับทุกคน ก็เดินมาสำรวจ นิดนึงนะครับผม มาเห็น action คันนี้ครับ ดูครับผม ดูครับ หลุดปะวะ ทำไมไม่ได้ยินเสียง เสียงตีเลยวะ
เอามาเอาลองลองดู
ดูฮะ เดี๋ยวลงไปดูนะครับ อุ้ย โอ้ยน้อง โอ้ไม่มีแรงตึงเลย โอ้หลุดครับผม โอ้ดึงถ้าเป็ด หลุดเลยฮะ มาแบบเยี่ยมๆนะครับ เป็นเหยื่อแล้วนะผม คืนนี้ลุ้นมันแน่นอน นี่ครับผมอันนี้ติดชัวร์แต้มที่สองไม่มีรอครับ ดู action ดู action ดู action เบ็ด เดี๋ยวผมจะลงไปนี่ฮะ ไม่รู้ตัวใหญ่แค่ไหนนะครับผม โอ้ย บ้าไม่รู้ตัวเล็กครับผม
จับดี
โอ้
โอ้โห
ย
ระวังระวัง
โอ้ยตัว โอ้ยตัวเล็ก เสียงตีนิดเดียวเอง
อื
ไม่
ม
มาแล้วครับ
มาแล้วครับ
โอ้ยสามสี่ขีดได้ครับตัวนี้ฮะ
อ่ะแกะถุง
อ่า
อ่ะมันเนี่ยถือ
ไม่ใช่มีแทนอะไรเยอะเลย มันอยู่ในโหมดอันนี้แหละ
อ่ะ
เออ มาแล้วมาแล้วเออ ครั้งแรกเลยเนี่ยมากับพันมูลแล้วได้ใหญ่ขนาดนี้
<laughs> เมื่อกี้เดินคิดในใจนะโอ
ดูตัวเล็กแล้วเนาะ
้ มากับพานมุมทีไร มันแต้มสองแต้มแล้วว่าแต้มใหญ่แกมีไหม
เออ นี่มาแล้วครับ
คิดในใจละมาแล้วโอเค
เออ
เฮ้ย
เบ็ดโค้งครับ
ไม่ไหวเลย
นี่ เออ ลอง
เดี๋ยว
แถวทำไมมันแล้ว
เดินคิดมาตลอดนะ
เอ้ยให้เสียเที่ยวอย่าให้เขาดูถูกเราได้
โอ้
นี่ผ่านพี่ชาพานลงมาด้วยนะ
จบคลิปกายจะบอกว่ามากับพานมุมทีไรเป็นงี้ทุกที
เออ
เออเอา
เออ
เอาเอาได้แล้วทีนี้
ได้แล้วครับ
อ่าเป็นเหยื่อ
เสียบหลังครับผม
ไป
เฮ้ย เสียงตีนิดเดียวเนาะ นี่ก็ตัว เท่าตัวแรกครับ
มีอยู่ตัวใหญ่บนๆก็มีอยู่นะครับ
เออ
ไม่ต้องไปตามเสียง
อืม
ไปไปต่อ
ครับอ่ะคนแต้มที่สามครับผม มาดูกันว่าตัวใหญ่แค่ไหนเบ็ดโค้งนะครับ โอ้โอ้โอ้ โอ้ บอบอบอ โอ้สวยสวยวัยรุ่นกำลังห้าว เออ
วัยรุ่นวัยรุ่น
วัยรุ่นกำลังห้าวครับ
โอเค
เออสามแต้มครับ
อืมมัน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 
เออบิงเดียวสองตัวเลย
เออวิ่งนี้แสดงว่าพอได้นะปลานะ
อืม
เฮ้ยสามตัวแล้วเพราะตรงนั้นก็ได้วิ่งนี้
บ่
ก็ตัวแรกก็ได้วิ่งนี้
เออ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 
แต่อยู่ติดฝั่งนู้น
โอ้
เปล่าครับ เอาเข้าคลังครับ
ฮะ เข้าคลังครับผม เออมันต้องอย่างนี้
สนมสนมครับ
สนมสนม
สุดแล้วใช่ไหม
สุดแล้ว
โอเค
แต้มที่สี่ครับผม มาแล้วมาแล้วไม่รู้ว่าใหญ่ไหมยังไม่เห็นตัวปลาครับ ติดจริงเปล่า
เห็นว่าเบ็ดเบ็ด เดี๋ยวจับจับดู
อ้าวนี่ไงอ้าว
นี่ที่
หมอไม่เห็นปลาครับ
ค่อยๆค่อยๆ
โอ้เดี๋ยวขาดเดี๋ยวขาดเดี๋ยวขาด นี่ครับ อืม
อืม
ช่อนด็อกแดกครับ
ไซส์กำลังห้าว
เออกำลังห้าวเลยครับ
เก็บเข้าคลังครับ
แต้มที่สี่ครับผม เอ๊ะสนอมครับ วันนั้นเจ็ดสิบคัน แปดสิบคันครับ รอดยามทั้งคืนได้ตัวเดียวครับปลาดุกตัวเดียว ตอนเช้านี่อีกสามตัว อันนี้สี่สิบคันได้แล้วสี่ตัวครับ แม่ ใส่เยอะใช่ว่าจะหมานครับ อืมนี่ครับ
เปลี่ยนเหยื่อครับ
โอเคครับ มองไปจากนี้เห็นเบ็ดมี action ครับพี่น้องเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
โอเคไป
อืม เบ็ดหมดนะเบ็ดหมดนะ เอ้า เฮ้ยยังอยู่เฮ้ย ใกล้หลุดใกล้หลุดแล้วปลาช่อน
ปลาเลย โอ้จับจับดีดีจับดี
นี่ไง อุ้ยใช้สวยอยู่
โอ้โห ใสสวยใสสวย
แจ่มเลยครับ
โอ้ย
มาแล้วมาแล้วไซโตไซโต รุ่นนี้รุ่นสามตัวโลสี่ตัวโลครับ เฮ้ยเหี้ย
จับดีจับจับดีหลุดแล้วมั้งนะ
ยังยังยัง
เอาเอาเปิดเปิดปากนะ อ๋อคือลึกอยู่
ยังนี่ปลายปากยัง นี่อยู่นี่ ใส่ถุงกันครับอันตรายครับ แรงเขาเยอะ เอาชูไว้ก่อน
<laughs>
กันดีว่าแก้ครับ ประมาณนี้เสียดายเลย นี่วะทีเด็ดเดี๋ยวบะหมออีกแล้วครับ เรานึกว่าหลุด มองเห็นตัวปลาเออลงใจครับ ไอ้อืม เออนั่งนี่ไหม
<laughs>
เออถือหนักแล้วมัน
เอ๊ไม่ผิดหวังเว้ย <laughs> วันนี้
เอ อ
โอเค ให้ดูนกนอนครับ โอ้
สุดยอดเดี๋ยวถ่ายถ่ายแนวตั้งให้หน่อยนะ จะลงคลิปช็อต
นอนหลับครับกำลังหลับสบาย
โอ้ ยอย่างสุดยอดเกิดมาไม่เคยเห็นจะจ่า สวัสดีตอนเช้าครับผม มากู้เบ็ดกับพรานมุมครับ เมื่อคืนได้มาสี่แต้ม พี่น้อง เดี๋ยวเช้านี้มาลุ้นกันว่าจะได้กี่แต้มเบ็ดมาสามสิบสี่สิบคันครับผม มาพรานมุมเลยเพิ่มมาอีกสิบคันเดี๋ยวไปดูนะครับ กู้เลย เริ่มกู้แล้วเงียบกริบว่ะ เออ โอ้แต้มแรกมาแล้วครับเฮ้ยมาไวเฮ้ย โอ้ใช้สวย เออ
กำลังสวย
โอ้โห ถือถือถือนี่เอาสักฉากไหมจะถ่ายรูปให้ โอ้โหย้อนแสงมากเลย
ทรงผมเป็นยังไง
จง <laughs> ไม่ไหว ผมทรงผมเออนี่อย่างชัดอย่างชัด เออสนอม นี่สภาพคนเพิ่งตื่น เออโอเคครับผมโอ้โห อย่างเจ๋วเจ๋วอ่ะ
ปดปดปดอ่ะ
อันนี้เลย
เดี๋ยวเปลี่ยน อาชีพละเป็นตากล้องแล้วทีนี้
แต่แม่ยังมาครับ
สนอมครับ
เหยื่อที่เด็ดลูกปลาหมอ เอ้ย นี่โอ้ยใสสวยนะ
ใช้ขนาดนี้เนาะกำลังดีนะทีนี้น่าจะเยอะอยู่นะ
เออ ใส่สวยใส่ขนาดนี้ขึ้นมานี่แจ๋วเลย
ดีนะเมื่อคืนเราน่าจะใส่นาวนๆไปนู่นเนาะเราไปใส่
เออ
<laughs> ลงไป ข้างล่าง
ดำเลยเนาะ
ข้างล่างไม่ไม่มี action อะไรมีตัวเดียวเมื่อคืนเนี้ย
เออ อันนี้ไม่ติดเนี่ยเกือบเฮ้ยเฮ้ยติดนี่หวะ
เฮ้ย อ้าวอ้าว
เอ้า เบ็ดมันอยู่เฉยๆเฮ้ย
เอ้า
ไม่รู้นึกว่าไม่ติดครับ โอ้ยสวยอู
เอาละครับ
สองแต้มติดเลยครับ
เออ ไซส์ประมาณเล็กกว่าเดิมหน่อยนะ
เออ
เดี๋ยวรุ่นเดียวกันเนี่ยรุ่นใกล้ๆกัน
ไอเราก็รู้ว่าไม่ติดครับก็มันอยู่เฉยๆครั้บ
โอ
เกี่ยวหญ้าเกี่ยวอะไร
สองแต้มครับจัดไปแล้วครับสองแต้มแล้วครับ
อ๋อ โอ้โห หมานจริงๆ ปลาปลากินช่วงช่วงค่ำไอ้ช่วงช่วงเช้าครับ โอ้เสียดายเนอะใส่ตรงนี้นะ
เนี่ยไล่ขึ้นไปบนได้เยอะเลยนะ
เออ ใช่แล้วตอนนั้นข้างบนมันมีบ่อด้วยไง
อ๋อ
เออไม่ไม่ปลาก็ออกจากบ่ออยู่ใส่ใกล้บ่อนี่แจ๋วเลย
ตัวตรงนี้เมื่อคืนได้นะตัวแรกก็
เออตัวแรก
แต้มแรก
เฮ้ยโอ้ โอ้ยสเด็ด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 
ดู มาดู action
เฮ้ยนู่นนู่น
นะ
ขาวอยู่นู่น เฮ้ย
ตายเหรอ
ไม่ใช่ action มันทำไมมัน เฮ้ยมันโดนปลากินปลาใหญ่กินแล้วหลุด เนี่ย ชัดเลยครับ เพราะปลาเล็กมันไม่กินขนาดนี้ได้โอ้โห โดนปลาใหญ่กินแล้วหลุดครับ ปลาใหญ่หลุดครับ
เสียดายนะ
โอ้โห โดนเขมือบอีกทีครับผม
ปลาตัวแค่นี้มันน่าพันขนาดนี้
มันพันไม่ได้แบบเนี้ย มันปลาใหญ่กินอีกทีครับ โอ้เสียดายครับผม
แล้วก็โดนปูซ้ำเติม
เออ
หรือเปล่า
ใช่เนี่ย กินไส้ไงโดนปู
อ๋อ
โอ้โหเสียดายครับพี่น้อง เห็นนะนี่คือมัน action size โลนะเนี่ย คือถ้าตัวใหญ่มากินแต่ที่แรกนะ ก็เหมือนเดิมแหละถ้าเราใส่ไปหมด <laughs> น่าจะมีลุ้นกว่านี้ โอ้ เสียดายเสียดาย
สาม
ตามนะครับ
สองแต้มครึ่งนะ
เออ
<laughs> เดี๋ยวนี้ไม่นับแต้มหรือนับครึ่งแต้ม
โดนโดนไส้ทะลงไส้ไปด้วย
ไป
โอ้โห action ครับ
หมอวางเบ็ดไว้นี่ก่อนก็ได้แล้วเดินแล้วค่อยกลับมาค่อย
เออ
เก็บเบ็ดวางไว้นี่
นี่นะ
อืม
ถือเดินทีก็หายเนี่ย
ไม่ลืมหรอก ฮะ
ถือเดินที
แล้วอะไรตรงนี้ก่อนไปตรงนี้
ตรง
อันนี้ คันเดียวนะ
เดียว
คันเดียวก็เสียวได้
เดี๋ยวเสียต้องบางเงียบจิ๊บครับ
<laughs>
ไม่ได้ลุ้นฮีมอะไรเลย เกี่ยวข้าวเป็นอย่างเดียวครับ สามแต้มสามแต้ม ยังเอายังเอา โอเคครับผมตอนนี้เราก็ กู้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะล้างเบ็ดนะครับผม ก็เราได้เช้านี้อีกสามแต้มนะครับได้ฝั่งบนอย่างเดียวเลย ข้างล่างไม่กินเลยข้างล่างนี่ ไม่สนอมเลย ต้องขออภัยในความที่ได้แค่นี้ก็คือปักเบ็ดมันเป็นอะไรที่ต้องลุ้นแบบนี้แหละ ได้ไม่ได้เขาว่ากันอีกทีที่ได้ใส่ก็สนุกนะครับ ก่อนจากกันไปเรามาล้างเบ็ดก่อน อยากใช้เบ็ดนานๆเราต้องล้างให้สะอาดนะครับ เอาขี้โคลนออกให้หมด
โอเค โอ้ย โอ้โห อ่ะโอเคครับผมเจอกันคลิปหน้าครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยฮะสำหรับเพจด้วยนะครับเหมาผจญภัยที่บ้านนอก นะครับผมอ่ะ โอเคหมานอยู่ใช้ได้ครับผม